คุณผู้ชมพาไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะไปชมไอเดีย การขโมยค่ะแบบหลอนๆสไตล์ศิลปินอิสระที่บ้านหนองงูเหลือมจังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงกลางคืนเนี่ยผวากันทุกรายเลยค่ะไปชมภาพกันก่อนค่ะ ทักทายกันตั้งแต่ทางเข้าสวนเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหเป็นยมทูตตาโปนที่ต้องบอกว่าพบค่ำเนี่ยก็น่ากลัวสุดๆแล้วนะตอนกลางวันก็
อืม
มันคือแสงก็ยังมีอยู่แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่คุณผู้ชม
ครับ
คือก็บอกว่าก็เรียกความกลัวจากหลายคนได้ไม่น้อยพร้อมกับผีอีก2ตัวที่ยืนคุมป้ายสวนผีดุห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตติดป้ายไว้ด้วยนะคะจริงๆเนี่ยต้องบอกเขานะว่าไม่ต้องเขียนก็ได้พอเห็นใครผ่านไปผ่านมามันก็น่ากลัวมากแล้วเขาก็บอกว่าแรกๆเนี่ยที่เอาป้ายเอาผีเนี่ยนะคะมาแปะไว้แบบนี้เนี่ยก็มีคนกรีดร้องกันเหมือนกันนะเพราะว่าตกใจนะคะ
ครับ
ทีนี้คุณดูสิทธิ์ช่วงชิดค่ะศิลปินอิสระเจ้าของสวนผีดุบอกว่าเพื่อนที่เป็นอาจารย์หมอจะนำสื่อการเรียนการสอนที่เป็นศีรษะคนหรือว่าโครงกระดูกที่ชำรุดเสียหายไปทิ้งตนเองก็เลยรู้สึกว่าเสียดายจึงมีแนวคิดนำมาทำหุ่นรณรงค์เมาไม่ขับหรือว่าสัจธรรมชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย
อืม
แต่กลับพบว่าในชุมชนมีเหตุลักทรัพย์ขึ้นบ่อยครั้ง
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนแนวคิดค่ะทำเป็นหุ่นผีหลากหลายรูปแบบมาติดไว้ตั้งแต่ประตูทางเข้าหวังที่จะปราบมิจฉาชีพที่คิดจะเข้ามาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
จริงๆมันกันไม่ได้หรอกครับเพราะพวกนี้มันยิ่งกว่าผีอีก ถ้าเห็นผีเห็นพวกนั้นมันยิ่งกว่าผีอีก ก็เลยกันไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องเอาเป็นว่าเรื่องขำๆไปเรื่องสนุกไปว่าคนผ่านไปผ่านมาได้เห็นเอ้ย แปลกดีนะตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ เป็นแหล่งที่ทำมาค้าขายหรือเป็นแหล่งที่ทำให้ ชุมชนแถวนี้เกิดรายได้บ้าง
คุณดุสิตเขาก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่นำหุ่นผีมาติดตั้งชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาไม่ทันสังเกตโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนบางคนถึงกับร้องเสียงหลงเลยนะคะเพราะว่าตกใจกลัวแต่นานเข้าก็เริ่มชินโดยเฉพาะเด็กๆในหมู่บ้านต่างชอบอกชอบใจกับไอเดียนี้กันมากเลยค่ะในอนาคตนะคะก็เล็งว่าอยากจะสร้างหุ่นผีแบบนี้สร้างหลายๆแบบเลยพร้อมกับเปิดร้านกาแฟเล็กๆให้กับคนที่ชอบแนวนี้ได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
โอ้โห แล้วถ้าสร้างร้านกาแฟก็คือสวนกาแฟผีอย่างนี้เหรอ
ผีดุสวนกาแฟผีดุแบบนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
คือผ่านไปผ่านมาใหม่ๆไม่เคยเจออาจจะตกใจหน่อย
ค่ะ
แต่อย่างที่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเริ่มชินกันแล้วฮะ
ชินกันแล้ว
เออ
เออตอนแรกก็ตกใจว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ผมว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปนะตกใจไม่พอรถคว่ำอีกต่างหากนะ
เออ
เออ
กลัวจะกลายเป็นอุบัติเหตุอะสิฮะ
ค่ะ